โรงพยาบาลท่าฉางและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชน วันนี้มีการพัฒนารูปแบบของโรงผลิตสมุนไพรที่เป็นของคนท่าฉางที่เป็นของคนสุราษฎร์และจะได้มีการวางแผนในการพัฒนาต่อยอดไปสู่โรงผลิตชั้นนำต่อไป ในส่วนของโรงผลิตสมุนไพรนะครับ ตอนนี้นะครับคณะกรรมการบอร์ดของสมุนไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับโรงพยาบาลท่าฉาง ได้มีการวางแผนที่จะพัฒนางานการผลิตสมุนไพรต่างๆ เราจะวิจัยร่วมกับสถาบันการแพทย์แผนไทย ในการผลิตน้ำมันกัญชาสูตรลุงดำซึ่งได้ทำ MOU กับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกไปแล้ว เราจะมีสมุนไพรน้ำมันกัญชาที่เป็นสูตรของคนสุราษฎร์ นอกจากนี้นะครับโรงงานผลิตแห่งนี้ได้ทำ MOU เพื่อที่จะรับซื้อวัตถุดิบสมุนไพรของคนสุราษฎร์ของวิสาหกิจชุมชนในสุราษฎร์เพื่อที่จะแปรรูปและมาใช้ให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะครับ โรงผลิตนี้เกิดขึ้นจากคนสุราษฎร์คนท่าฉางดำเนินการบริหารงานโดยคนท่าฉางและคนสุราษฎร์เพื่อจะให้เกิดประโยชน์กับคนสุราษฎร์ธานีและคนทั้งประเทศครับณวันนี้โรงพยาบาลท่าฉางได้มีการจัดการระบบต่างๆ เพื่อรองรับให้ตอบโจทย์ความต้องการและความคาดหวังของพี่น้องชาวอำเภอท่าฉางแล้ว ขอบคุณในเสียงสะท้อน ขอบคุณทุกข้อเสนอแนะ และทีมโรงพยาบาลท่าฉางทุกๆคนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานียินดีรับฟังข้อเสนอแนะ ที่จะพัฒนางานเพื่อจะตอบโจทย์ให้เกิดเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ เชื่อมั่นนะครับ โรงพยาบาลท่าฉางจะทำให้คนท่าฉางอุ่นใจ จะเป็นที่หนึ่งในใจของคนท่าฉางครับ